โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Raise a floppa เช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เอา Badge นะครับ ที่มีทั้งหมดในเกมเลยเนาะ ก็เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งผมขอนะครับ แยก Badge นะครับ ออกเป็น2อย่างนะครับ คือ Badge ที่นะครับ เอาได้จากฉากจบนะครับ แล้วก็ Badge ธรรมดาเนาะ ซึ่งผมขอเอา Badge ธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะข้ามบางอันไปนะครับ ก็โอเคนะ มาเลยนะครับ ก็อันแรกนะครับคือ You a Monster นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปล่อย floppa ของคุณเนี่ยตายนะ คุณก็จะได้ Badge นี้ไปเลยเนาะ ก็ถือว่าโหดร้ายนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ต่อไปก็คือ New Money นะครับ เมื่อคุณมีเงิน1ล้านเนี่ย คุณก็จะได้ไปเลยเนาะ ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ ง่ายนะครับ ก็ถือว่าง่ายอยู่เนาะ ก็คือเงิน1ล้านปุ๊บได้เลยนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ ต่อไป Backroom นะครับ เมื่อคุณเข้า Backroom เนี่ย Backroom คืออะไร มันจะเปิด มันจะเป็นแบบว่าประตูครับ มันจะเปิดให้เรานะครับ คือถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่เห็นเนี่ย ก็ลองไปที่ประตูแบบว่า ประตูที่ติดอะครับ คือประตูที่ติดกับตัวผนังบ้านเราอะเราเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าประตูเข้าไปใน Backroom เนาะ ซึ่งมันก็จะมีเตือนอยู่แล้วเนาะ ก็เข้าไปแล้วคุณก็จะได้เลยนะครับ ต่อไปคือ Angler นะครับ เมื่อคุณตกปลาเนี่ยนะ คุณก็จะได้เลยนะคะ แบบว่าตกปลาปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ แต่ต้องตกให้ได้นะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ต่อไปของ Revolution เนาะ ซึ่ง Revolution เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราเสกบอสบิงกัสแล้วก็ฆ่ามันได้เนี่ย เราก็จะได้ไปเลยเนาะ ซึ่งผมก็ทำคลิปสอนเสกไปแล้วนะคะ ประมาณนั้น ต่อไปคือ Barian นะครับ เมื่อคุณมีเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย คุณก็สามารถนะครับ ได้ Badge นี้ไปเลยนะครับ ก็คือ 1B นี่แหละ ได้เลย ส่วน Bone at the Teeth เนี่ย เมื่อคุณทำอาหารครบหมดแล้วเนี่ย คุณก็สามารถได้เลยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ย ก็สามารถไปดูคลิปผมได้นะ ซึ่งผมก็จะให้คลิปหรือว่าลิงก์ ผมก็จะให้แบบลิงก์นะครับ ที่แบบว่าผมทำเนี่ย ลิงก์ใต้ description เนาะ เผื่อใครอยากรู้อะไรประมาณนั้นเนาะ ตัวอันนี้คือ Trust Fund floppa นะครับ คุณต้องมี trillion ดอลลาร์นะครับ ซึ่งคือตอนนี้ทำยากมาก เพราะว่ามีคนทำได้แค่1คนเองเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครนะครับ แต่ก็แบบหุ้ยโคตรเจ๋งอะเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา Badge ที่เอาได้จากฉากจบนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ฮาเลลูยานะครับ เมื่อคุณนะครับไหว้ไอ้เจ้าศาลเจ้าแมวครบ 100% คุณก็จะได้ไปเลยเนาะ ต่อไปนะครับ คือดาวแบทนะครับ เมื่อคุณแบบว่าไปหา floppa ป่าเนี่ย คุณก็สามารถได้มาเลยนะครับ ต่อไปคือ อันนี้ผมอ่านชื่อไม่ออกอ่ะ อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรานะคะไปมิติอื่นนะ คือใช้ Mystery Orb อะครับ ไปมิติอื่นนะคุณก็สามารถได้เลยเนาะ ส่วนต่อไป OG นะครับ เมื่อคุณไปคุยกับ Elder Floppa นะครับ คุณก็จะได้เลยเนาะ Elder Floppa มันจะเป็นแบบว่าเป็น floppa ป่านะครับ ต่อไป Hope นะ เมื่อคุณแบบว่าเอาฉากจบนะครับ ที่หนึ่งได้เนี่ยคุณก็จะได้ไปเลยเนาะซึ่งจะเอาแมวเรากลับบ้านประมาณนั้น ต่อไปคือ Eternity นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณโดนขังอยู่ในมิติขาวเนี่ยคุณก็จะได้ไปเลย Future คุณจะต้องแท็บไว้คุณจะต้องเดินทางไปที่ Future นะครับ ส่วนถามว่าถ้าเกิดว่าอยากเอา Badge ทั้งหมดเนี้ยไออะไรพวกเนี้ยครับ ผมก็จะให้ลิงก์นะครับคลิปไว้ใต้ description เลยเนาะเผื่อใครต้องการนะครับ ไปดูก็ดูได้เลยเนาะก็วันนี้ไปแล้วนะ ก็ขอโชคดีกับการเก็บ Badge นะครับ ตอนนี้ผมก็มีแผนว่าผมจะเอาอันนี้อยู่นะ เอออยากเป็นคนที่สองอะ่ะ <laughs> ก็แปลว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ